สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูผึ้งนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละสิบและแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละสิบนะคะเด็กๆ ก่อนอื่นนะคะ ให้เด็กๆเตรียมหนังสือเรียนคณิตศาสตร์เล่มที่สองขึ้นมาเลยค่ะ แล้วเปิดหนังสือไปที่หน้าหนึ่งร้อยห้านะคะเด็กๆ เมื่อพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนพร้อมกันเลยนะคะเด็กๆดูตัวอย่างตามคุณครูนะคะ ตัวอย่างในหน้าหนึ่งร้อยห้านะคะ จากจำนวนที่กำหนดให้มี สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ นะคะ เด็กๆจะเห็นได้ว่าจาก สิบ มา ยี่สิบ ก็เพิ่มขึ้นมาอีก สิบ จาก ยี่สิบ มา สามสิบ ก็เพิ่มไปอีก สิบ จาก สามสิบ มา สี่สิบ ก็เพิ่มไปอีก สิบ จาก สี่สิบ มา ห้าสิบ ก็เพิ่มไปอีก สิบ หรือว่าบวกเข้ามาอีก สิบ นั่นเองนะคะเด็กๆ ดังนั้นจำนวน สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ และ ห้าสิบ เป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ สิบ นะคะ ก็คือเรานับเพิ่มขึ้นทีละ สิบ นั่นเองนะคะเด็กๆ ต่อมานะคะ สิบสอง ยี่สิบสอง สามสิบสอง แล้วก็มีช่องว่างนะคะ แล้วก็ ห้าสิบสอง นะคะ จาก สิบสอง มา ยี่สิบสอง จะเห็นได้ว่านะคะ มันเพิ่มมาอีก สิบ หรือนับบวกเข้ามาอีก สิบ นั่นเองนะคะ จาก ยี่สิบสอง มา สามสิบสอง ก็เพิ่มอีก สิบ เพราะฉะนั้นนะคะเด็กๆ เลขที่อยู่ระหว่าง สามสิบสอง มา ห้าสิบสอง นะคะ ถ้าเราพิจารณาดีๆนะคะ มันเพิ่มทีละ สิบ แสดงว่าจาก สามสิบสอง ถ้าบวกเข้าไปอีก สิบ ก็ต้องกลายเป็น สี่สิบสอง นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะจำนวน สิบสอง ยี่สิบสอง สามสิบสอง นะคะ เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ สิบ นะคะ และจำนวนที่อยู่ระหว่าง สามสิบสอง กับ ห้าสิบสอง ก็คือ สี่สิบสอง นั่นเองนะคะเด็กๆ ต่อมานะคะ ตัวอย่างต่อมามีจำนวนอยู่ สี่สิบ สามสิบ ยี่สิบ สิบ และ ศูนย์ นะคะเด็กๆ เด็กๆจะเห็นได้ว่านะคะ จาก สี่สิบ มา สามสิบ จำนวนหายไป สิบ นะคะ ก็คือลบออกไป สิบ หรือนับลดลงไปอีก สิบ นั่นเองนะคะ เด็กๆ จาก สามสิบ มา ยี่สิบ ก็คือเอาออกไปอีก สิบ นั่นเองนะคะ จาก ยี่สิบ มา สิบ ก็เอาออกไปอีก สิบ จาก สิบ นะคะ นับลงมาอีก นับลดลงมาอีก สิบ ก็จะเหลือ ศูนย์ หรือ สิบ ลบ สิบ ก็คือ ศูนย์ นั่นเองนะคะ เด็กๆจะเห็นได้ว่าจำนวน สี่สิบ สามสิบ ยี่สิบ สิบ และ ศูนย์ นะคะ เป็นจำนวนที่ลดลงทีละ สิบ นั่นเองนะคะ เด็กๆ จำนวนที่ลดลงทีละ สิบ หรือว่าเรานับถอยหลังทีละ สิบ นั่นเองนะคะ เด็กๆ ต่อมานะคะ จำนวนต่อมาก็คือช่องว่าง แล้วก็ เจ็ดสิบห้า หกสิบห้า ห้าสิบห้า แล้วก็ สี่สิบห้า นะคะ จะสังเกตได้ว่าจำนวน เจ็ดสิบห้า หกสิบห้า ห้าสิบห้า และ สี่สิบห้า นะคะ เป็นจำนวนที่ลดลงทีละสิบนะคะ ดังนั้นจำนวนที่อยู่ ถัดจาก เจ็ดสิบห้า ไปทางซ้ายมือก็คือจำนวนที่อยู่ก่อน เจ็ดสิบห้า นั่นเองนะคะ ก็คือ แปดสิบห้า นั่นเองค่ะเด็กๆ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดพร้อมกันนะคะ แบบฝึกหัดของชั่วโมงนี้จะอยู่หน้าที่ หนึ่งร้อยเจ็ด นะคะเด็กๆ คำชี้แจงนะคะ เติมตัวเลขที่หายไปในแบบรูปและเขียนคำว่าเพิ่มขึ้นหรือลดลงลงในช่องว่างนะคะ แบบฝึกหัดหน้า หนึ่งร้อยเจ็ด นะคะเด็กๆ ข้อที่หนึ่งนะคะ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ แล้วก็ช่องว่างนะคะ ช่องว่างก็คือเลข เก้าสิบ นั่นเองค่ะเด็กๆ เพราะฉะนั้นนะคะ แบบรูปของจำนวนข้อนี้ก็คือแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละสิบนั่นเองนะคะ เด็กๆ สามารถเขียนพร้อมครูผึ้งได้เลยนะคะเด็กๆ ข้อที่สองนะคะ เจ็ดสิบสี่ หกสิบสี่ ห้าสิบสี่ ช่องว่างนะคะ แล้วก็ สามสิบสี่ เพราะฉะนั้นเลขที่อยู่ในช่องว่างก็คือเลข สี่สิบสี่ นะคะ เด็กๆ เป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละสิบนะคะ เด็กๆ เพราะจาก เจ็ดสิบสี่ มา หกสิบสี่ ก็หายไปสิบ จาก หกสิบสี่ มา ห้าสิบสี่ ก็หายไปอีกสิบ จาก ห้าสิบสี่ มา สี่สิบสี่ ก็หายไปสิบ จาก สี่สิบสี่ มา สามสิบสี่ ก็หายไปอีกสิบนะคะ ดังนั้นข้อนี้จึงเป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละสิบนั่นเองนะคะ เด็กๆ ต่อมานะคะ สามสิบห้า สี่สิบห้า ห้าสิบห้า หกสิบห้า และช่องว่างนะคะ เลขในช่องว่างนะคะ ก็คือเลข เจ็ดสิบห้า นะคะ จาก สามสิบห้า มา สี่สิบห้า ก็คือบวกเข้ามาอีก สิบ หรือว่านับเพิ่มทีละ สิบ นั่นเองนะคะ เด็กๆ จาก สี่สิบห้า มา ห้าสิบห้า ก็บวกเข้าไปอีก สิบ จาก ห้าสิบห้า มา หกสิบห้า ก็บวกเข้าไปอีก สิบ นะคะ จาก หกสิบห้า มาช่องว่างก็ต้องบวกเข้าไปอีก สิบ ดังนั้นจำนวนในช่องว่างก็คือ เจ็ดสิบห้า นะคะ เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ สิบ นั่นเองนะคะ เด็กๆ ต่อมา เจ็ดสิบ หกสิบ ห้าสิบ แล้วก็ช่องว่างนะคะ แล้วก็ สามสิบ จากเจ็ดสิบมาหกสิบจะเห็นได้ว่าจำนวนลดลงไปอีกสิบ จากหกสิบมาห้าสิบก็ลดไปอีกสิบ จากห้าสิบมาช่องว่างก็ต้องลดลงไปอีกสิบเช่นเดียวกันนะคะเด็กๆ เพราะฉะนั้นจำนวนในช่องว่างก็คือ สี่สิบ นั่นเองนะคะเด็กๆ เป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละสิบนะคะเด็กๆ ต่อมาแบบฝึกหัดหน้าหนึ่งร้อยแปดนะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่หนึ่งร้อยแปด คำชี้แจง เติมตัวเลขในช่องว่างให้เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงทีละสิบนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะคะเด็กๆ แถวฝั่งซ้ายมือนะคะ เด็กๆ ดูแถวซ้ายมือก่อนนะคะ จะมีเลข สาม สิบสาม ยี่สิบสาม นะคะ แล้วก็เป็นช่องว่างนะคะ ให้เราเติมตัวเลขลงไปนะคะ เขาให้เราเติมตัวเลขที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงทีละสิบนะคะ จากสามมาสิบสาม จะเห็นได้ว่าเพิ่มมาทีละสิบนะคะ จากสิบสามมายี่สิบสามก็เพิ่มไปอีกสิบ ดังนั้นจำนวนที่อยู่ถัดจากยี่สิบสามก็ต้องเพิ่มเข้าไปอีกสิบ คำตอบก็คือสามสิบสาม ต่อจากสามสิบสามก็ต้องเป็นสี่สิบสามนะคะ ต่อจากสี่สิบสามนะคะ ก็ต้องเป็นห้าสิบสาม ต่อจากห้าสิบสามก็ต้องเป็นหกสิบสามนะคะ เด็กๆ ในแถบสีแดงนะคะ ที่ครูเพิ่งทำแถบสีแดงไว้ เด็กๆสามารถเขียนคำตอบลงได้เลยนะคะ ด้านฝั่งขวามือนะคะ เด็กๆ ด้านฝั่งขวามือนะคะ จะมีช่องว่างด้านบนอยู่สี่ช่องนะคะ แล้วก็มีตัวเลขด้านล่าง ก็คือ สี่สิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ด และ หกสิบเจ็ด นะคะ เด็กๆ ถ้าสมมุติว่าเราไล่จากข้างบน ขอโทษค่ะ ไล่จากข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะ เด็กๆ จำนวน หกสิบเจ็ด มา ห้าสิบเจ็ด ก็คือหายไป สิบ นะคะ จาก ห้าสิบเจ็ด มา สี่สิบเจ็ด ก็หายไปอีก สิบ ดังนั้นนะคะ ถ้าเราอยากทราบจำนวนต่อมา เราก็ต้องนับจาก สี่สิบเจ็ด นะคะ ถอยหลังมาอีก สิบ นะคะ หรือนับลดทีละ สิบ ก็จะได้จำนวน สามสิบเจ็ด นะคะ แล้วก็ ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ สิบเจ็ด และจำนวนสุดท้ายก็คือ เจ็ด นั่นเองนะคะ เด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะ มีแบบฝึกหัดอยู่สองหน้าก็คือหน้า หนึ่งร้อยเจ็ด กับหน้า หนึ่งร้อยแปด นะคะ เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ส่งงานใต้โน้ตตามห้องของตัวเองได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ